รัฐบาลเมียนมาประกาศให้ประชาชนในย่างกุ้งเมืองใหญ่ที่สุดของประเทศอยู่เฉพาะในบ้านเป็นเวลา สอง สัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะคะ เพราะว่าพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายวัน พุ่งขึ้นเป็นประวัติการณ์เลยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย คนในย่างกุ้งเนี่ยนะคะ โดยคำสั่งดังกล่าวเนี่ยจะมีผลบังคับใช้ในวันนี้ค่ะ แล้วก็เป็นการประกาศล่วงหน้าก่อนการล็อกดาวน์เพียงแค่ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยก็ต้องแห่แหนกันออกไปซื้อข้าวซื้อของ
မနေ့က အစိုးရ ကြေညာချက် ထုတ်လိုက်တဲ့ ကြေညာချက် ကတော့ ကောင်းတယ်လို့ တော့ထင်တယ်။
บางคนเตรียมตัวไม่ทันด้วยนะคะ
ဘာ လို့လဲဆိုတော့ အရင်တော့ ဒီထဲမှာလူတွေ ထောင်နဲ့ သောင်းနဲ့ချီ တနေ့တနေ့
วิธีการของเขาก็คือจะบังคับให้พนักงานทุกคนทำงานจากบ้าน เว้นแต่พนักงานในภาคธุรกิจที่จำเป็น อย่างเช่นพนักงานธนาคาร ปั๊มน้ำมัน ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ ตลอดจนโรงงานผลิตน้ำดื่ม จะมีเพียงแค่หนึ่งคนต่อครอบครัวค่ะ ออกไปซื้อสิ่งของที่จำเป็นเข้าบ้านได้ หากว่าคนในบ้านป่วยสามารถไปโรงพยาบาลได้เพียงแค่สองคนเท่านั้น ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ในรถยนต์มีผู้โดยสารรถเนี่ยได้เพียงแค่หนึ่งคน หรือหากว่าจำเป็นต้องออกจากบ้านเกินจำนวนที่กำหนดด้วยกรณีฉุกเฉินหรือว่าเหตุจำเป็นใดๆ จะต้องขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ ส่วนโรงเรียนถูกสั่งปิดไปก่อนหน้านี้แล้วกระทรวงสาธารณสุขเมียนมารายงานจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวานนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นประวัติการณ์เลยนะคะ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน แม้ว่าไม่ได้ระบุชัดเจนนะคะว่าผู้ป่วยใหม่เนี่ยอยู่ในพื้นที่ไหน แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คืออยู่ในนครย่างกุ้ง และยังพบว่าเป็นการระบาดในชุมชนด้วย เนื่องจากว่าผู้ป่วยส่วนมากไม่มีประวัติการเดินทางออกนอกพื้นที่ หรือว่าสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้ส่วนตัวเลขสะสมจนถึงเวลานี้นะคะ เมียนมามีผู้ติดเชื้อแล้วทั้งหมด ห้าพันแปดร้อยห้า คน สูงเป็นอันดับที่ ห้า ของอาเซียนค่ะ เสียชีวิตอยู่ที่ เก้าสิบสี่ คน ได้รับการรักษาหายแล้ว หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คน โดยจำนวนผู้ติดโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นวันละหลายร้อยคนนะคะ หลังจากที่โควิด สิบเก้า ระบาดหนักในรัฐยะไข่ทางตะวันตกของประเทศค่ะรายงานล่าสุดพบว่าที่ย่างกุ้งมีจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมรวมอยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะคะ แล้วก็รัฐยะไข่ตามลงมาอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะ นอกจากนี้รัฐมนตรีสาธารณสุขและกีฬาของเมียนมายังได้ประกาศลดระยะเวลาการกักตัวของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่อาการไม่ได้รุนแรงนะคะ ลดลงเหลือ สิบเอ็ด วันจาก สิบสี่ วัน และสามารถที่จะออกจากโรงพยาบาลก่อนได้ถ้าอาการดีขึ้นแล้ว แต่ว่าทั้งหมดก็คือจะต้องกลับไปกักตัวที่บ้านต่ออีก เจ็ด วันประกาศนี้ใช้ทั่วประเทศเว้นแค่ที่ย่างกุ้งแล้วก็ยะไข่นะคะ เพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยยังถือว่าสูงอยู่ทีเดียวค่ะ